สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัวแยกประเภทนะครับในส่วนของประกันโควิดเนาะว่ายังมีที่ไหนนะครับที่เป็นเจอจ่ายจบนะครับก็คือเจอตรวจเจอปุ๊บ ก็รับเงินนะครับ ก็เจอจ่ายนะครับในกรณีนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับอาจจะต้องคลิกเข้าไปดูด้วยเนาะ ที่ดูอยู่นะครับตอนนี้คร่าวๆนะครับก็มาที่เว็บนี้นะครับ www.724team.com นะครับแล้วก็ /724xanc นะครับ ให้เราดูอัปเดตล่าสุดอันนี้นะครับก็คืออันบนเลยเนาะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่อัปเดตนะครับถ้ามีอัปเดตเนี่ยผมเอามาใส่ไว้ให้ข้างบนนี้เลยเนาะตรงนี้นะครับที่ยังมีเจอจ่ายอยู่นะครับก็จะมีของอาคเนนะครับพบเชื้อแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่เจอจ่ายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวราคานะครับว่าเท่าไหร่นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับสมมุติว่าผมคลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะมีเข้ามาหน้ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเลือกแผนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่อาคเนนะครับ มีเอเชียนะครับ แล้วก็จะมีสินมั่นคงนะครับ ที่ยังมีในส่วนของตัวเจอจ่ายด้วยนะครับ เราก็สามารถทำการเปรียบเทียบราคาได้เนาะ เช่นอย่างของสินมั่นคงนะครับ ราคา 100,000 เจอจ่าย 100,000 นะครับ ราคาอยู่ 399 นะครับ ก็ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้นะครับว่าของสินมั่นคงเจอจ่ายจบเป็นยังไงนะครับ ผู้ขอเอาประกันภัยสัญชาติไทยนะครับพำนักอยู่ในประเทศไทยอายุ 1-99 ปีนะครับ ทำได้เพียง 1 ฉบับต่อ 1 คนต่อ 1 ท่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ผู้ขอเอาประกันภัยไม่เป็นผู้ป่วยจากเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับ หรือไม่ถูกกักตัวนะครับ เนื่องจากเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่ได้เป็นโรคเอดส์โรคมะเร็งนะครับ แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ ไม่มีอาชีพเป็นแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นักบินนะครับ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับสนามบินนะครับ หรือเดินทะเลนะครับ ก็ขอให้ทำความเข้าใจในส่วนของรายละเอียดประกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยไม่รับนะครับ ในส่วนของประกันกลุ่มหรือองค์กรนะครับ ไม่เกิน 20 คนเนาะ แล้วก็ ไม่คุ้มครองนะครับ ในกรณีที่ทำแล้วจะเดินทางไปต่างประเทศอีกนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเราคอยนะครับ สมมุติว่าเราทำวันที่1นะครับ ก็คือกรมธรรม์จะเริ่มคุ้มครองเต็มที่นะครับ วันที่ 15 นะครับ ก็คือ หลังจากระยะเวลารอคอย 14 วันนะครับ สำหรับกรมธรรม์ปีแรกนะครับ ในกรณีถ้ามีปีต่ออายุนะครับ หรือว่าใครทำไว้อยู่แล้วนะครับ ปีต่อไปเนี่ยก็จะไม่มีระยะเวลารอคอยแล้ว ในกรณีที่เราต่ออายุกรมธรรม์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเพียงอันนึงนะเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ หรือว่าสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ www นะครับ 724team.com นะครับ แล้วก็ /724xanc นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาที่ข้างใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ